สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChanonPodcast ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆในยุโรปตะวันออกนะคะ การรุกคืบครั้งใหญ่ของรัสเซียในยูเครนที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมากครับ โดยเฉพาะที่แคว้นโดเนสก์ มีรายงานล่าสุดเข้ามาว่ารัสเซียเนี่ย ระดมกำลังพลเยอะมากจริงๆ กดดันหนักเลย เป้าหมายหลักก็คือเมืองโปโกรอฟสค์ ตัวเลขที่เขาพูดกันนี้ก็ประมาณ 150,000 นายนะครับ
โห150,000 นาย ฟังดูเป็นการระดมพลที่ใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่แค่การปะทะเล็กๆ น้อยๆ แล้ว
ใช่ครับ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือนเลยก็ว่าได้
ทำให้หลายคนเริ่มถามแล้วว่าเมืองสำคัญอย่างโปโกรอฟสนี่ จะไหวไหม แล้วมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นคำถามสำคัญเลยครับตอนนี้ เพราะการบุกครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การยึดพื้นที่ มันเกี่ยวกับ หัวใจหลักเลยคือเรื่องโลจิสติกส์ การส่งกำลังบำรุงของยูเครนในภาคตะวันออกทั้งหมดเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ พยายามมองจากหลาย ๆ มุม ดูว่าข้อมูลจริง ๆ ที่ออกมาภาพรวมมันเป็นยังไง จะพยายามเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ นะคะ ไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคอะไรมากมาย แต่เน้นวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
ได้เลยครับ เริ่มจากภาพรวมตอนนี้ก่อนเลย จุดที่สู้รบกันดุเดือดที่สุดก็ยังเป็นแนวรบด้านตะวันออกแคว้นโดเนสก์ แล้วจุดที่ร้อนแรงที่สุดก็คือที่โพโกลสกรอฟนี่แหละครับ การที่รัสเซียส่งกำลังพลเป็นแสน พร้อมอาวุธหนัก ทั้งปืนใหญ่โดรนจรวดนำวิถีมาเต็มที่เนี่ย มันแสดงว่าเขาตั้งใจจะกดดันหนักจริง
แล้วทำไมเมืองนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะโพโกโลสกรอฟเนี่ยถึงขั้นต้องทุ่มกันขนาดนี้
ๆ มันคือเรื่องโลจิสติกล้วนๆเลยครับ การส่งกำลังบำรุงโพโกโลสกรอฟนี่เปรียบไปก็เหมือนกับ สถานีกลาง หรือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยก็ได้สำหรับการลำเลียงทุกอย่างของกองทัพยูเครน ทั้งทหาร อาวุธ กระสุน อาหารน้ำมันเชื้อเพลิง มันต้องไหลผ่านเครือข่ายถนนทางรถไฟที่เชื่อมกับเมืองนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นฮับสำคัญ ถ้าเส้นเลือดใหญ่นี้ถูกตัด ระบบทั้งหมดก็อาจจะชะงักได้เลย
ถูกต้องครับ ถ้าสมมติว่ารัสเซียยึดได้ หรือแม้แต่แค่ปิดล้อม ตัดทางเข้าออกได้สำเร็จนะ การส่งเสบียงไปแนวหน้าทั้งหมดในโดเนตส์นี่จะยากขึ้น แบบว่ายากเข็ญมากๆเลย อาจจะล่าช้าไปเลย หรือถูกตัดขาดไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ทหารยูเครนในเมืองอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ กันเนี่ย ตกอยู่ในสภาพเหมือนถูกโดดเดี่ยว กดดันได้ง่ายขึ้นมาก
งานยุทธศาสตร์รัสเซียก็คือไม่ได้เน้นแค่ยึดเมือง แต่เหมือนโจมตีที่เส้นทางส่งกำลังทำให้คู่ต่อสู้ยืนระยะไม่ได้เอง
ใช่ครับ มองได้แบบนั้นเลย มันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ ต่อให้ใจสู้นะ แต่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีอาหารส่งให้ระหว่างทางเลย สุดท้ายร่างกายมันก็ไปต่อไม่ไหว แนวรบก็เหมือนกัน ถ้าขาดกระสุน ขาดเสบียงกำลังเสริมเข้าไปไม่ได้เนี่ย ก็ยากที่จะต้านการโจมตีหนักๆได้นานๆ นี่คือสิ่งที่รัสเซียพยายามทำให้เกิดขึ้นครับ
แน่นอนว่ายูเครนก็ต้องรู้จุดนี้ดี เขาก็คงทุ่มกำลังป้องกันเต็มที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทุ่มสุดตัวเลยทั้งปองกำลังในพื้นที่ ทั้งใช้โดรนลาดตระเวน โจมตีตอบโต้ ใช้ปืนใหญ่สกัด แล้วก็อาศัยข้อมูลข่าวกรองจากตะวันตกด้วย
ฟังดูเดิมพันสูงมากเลยนะคะ จุดนี้
สูงมากครับ ถ้ารัสเซียทำได้เกมอาจจะพลิกในภาคตะวันออกเลย แต่ถ้ายูเครนยันอยู่ได้ รัสเซียก็จะเสียทรัพยากรไปเยอะมาก เป็นการวัดกำลังกันจริง
แล้วนอกจากการรบภาคพื้นดินที่โปโกรฟเซลเนี่ย ดูเหมือนยูเครนก็มีเรื่องอื่นให้กังวลหนักไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศใช่ไหมคะ
ปัญหานี้ใหญ่มากครับ แล้วก็เร่งด่วนสุดๆ เลยตอนนี้ คือเขาขาดแคลนระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงๆนะครับ โดยเฉพาะพวกระบบอย่าง Patriot ที่มันจำเป็นมากๆ ในการสกัดขีปนาวุธความเร็วสูง หรือพวกโดรนโหดๆ ที่รัสเซียใช้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ
เห็นข่าวว่าประธานาธิบดี Zelensky ก็ออกมาขอเพทริออตเพิ่มเติมอีกเยอะเลย จากทั้งสหรัฐทั้งยุโรป ย้ำว่าจำเป็นเร่งด่วนมาก
ใช่ครับ และเหตุผลหลักก็คือ รัสเซียตอนนี้กำลัง เหมือนกับว่ายกระดับการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพวกโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างต่อเนื่องเลย ทั้งโรงไฟฟ้า สถานีจ่ายไฟ สายส่งต่างๆ การโจมตีแบบนี้เนี่ยถ้าป้องกันไม่ได้ ผลกระทบมันร้ายแรงมากเลยครับ มันเป็นวงกว้าง
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าโรงไฟฟ้าหลักๆ โดนทำลายไปเนี่ย ไม่ใช่แค่ทหารจะทำงานยากขึ้นนะ แต่ประชาชนทั่วไปนี่คือเดือดร้อนสาหัสเลย ไฟดับก็คือไม่มีไฟ ไม่มีฮีตเตอร์ ไม่มีน้ำอุ่น ไม่มีน้ำประปา ยิ่งตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาว อากาศเย็นลงเรื่อยๆด้วย สถานการณ์มันจะยิ่งแย่เลยนะคะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ปีที่แล้ว ปีนู้นก็เคยเกิดแบบนี้ มันสร้างความยากลำบากให้คนยูเครนมากๆ รัสเซียเขารู้ดีว่าโจมตีจุดนี้มันบั่นทอนขวัญกำลังใจได้ดี แล้วก็กระทบความสามารถในการใช้ชีวิต การสู้รบของยูเครนโดยตรงเลย
แต่ปัญหาคือการส่งมอบความช่วยเหลือ โดยเฉพาะระบบซับซ้อนอย่าง Patriot เนี่ย มันดูเหมือนจะไม่ได้เร็วเหมือนช่วงแรก ๆ แล้วนะคะ
ครับ มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยว ทั้งเรื่องการเมืองภายในของประเทศที่จะช่วยเอง บางทีก็มีเรื่องงบประมาณยังไม่ผ่านสภา ความเห็นไม่ตรงกัน หรือบางทีก็อาจจะมีความลังเลหลังจากที่ช่วยไปเยอะแล้วนะครับ
อ๋อ รวมไปถึงเรื่องที่ถกเถียงกันในยุโรป เรื่องจะเอาทรัพย์สินรัสเซียที่อายัดไว้มาใช้หรือเปล่า อันนั้นก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจน ทั้งหมดนี้มันเลยทำให้เกิดภาพที่น่ากังวล คือยูเครนต้องการอาวุธด่วนมาก เพื่อป้องกันประเทศป้องกันประชาชน แต่กระบวนการส่งมอบมันกลับช้าไม่ทันสถานการณ์ที่แนวหน้า รัสเซียก็ฉวยจังหวะนี้แหละครับ กดดันหนักขึ้นไปอีก ยูเครนก็เลยเหมือนกับกำลังวิ่งแข่งกับเวลา ว่าจะได้ของที่ต้องการ ทันก่อนที่ความเสียหายมันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อหน้าหนาวมาถึง
พอฟังปัจจัยทั้งหมดแล้ว ถ้าให้ลองประเมินดูตอนนี้ฝ่ายไหนดูมีภาษีดีกว่ากันคะ หรือว่ามันยังเร็วไปที่จะบอก
เป็นคำถามที่ ตอบยากเหมือนกันครับ ถ้ามองในแง่ปริมาณนะครับ รัสเซียอาจจะดูได้เปรียบด้วยจำนวนทหารที่เยอะกว่า แล้วก็ความสามารถในการผลิตกระสุนปืนใหญ่ โดรนอาวุธอื่น ๆ ได้เองในประเทศอย่างต่อเนื่อง เขาก็สามารถยิงสนับสนุนโจมตีได้เรื่อย ๆ ไม่ต้องรออนุมัติความช่วยเหลือจากข้างนอกมากเท่ากับยูเครน
ฟังดูเหมือนเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนนะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันยูเครนก็มีข้อได้เปรียบในเชิงคุณภาพ แล้วก็เทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องการใช้โดรนที่อาจจะราคาไม่แพงมาก แต่ว่าสามารถโจมตีเป้าหมายแพงๆของรัสเซียได้แม่นยำมาก อย่างพวกรถถัง ปืนใหญ่ คลังอาวุธ แล้วก็ยังมีการใช้ข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์จากตะวันตก อันนี้ก็ช่วยให้วางแผนตอบโต้ได้ดีขึ้นเยอะ
เหมือนการสู้กันระหว่างปริมาณกับคุณภาพหรือเปล่าคะแบบนี้
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ มันเป็นลักษณะของสงคราม ที่เรียกว่าสงครามการบั่นทอนกำลังหรือ attrition war อย่างแท้จริงเลย คือสู้กันเพื่อทำลายทรัพยากร ทำลายกำลังพลอาวุธของอีกฝ่ายให้หมดไปเรื่อยๆ มากกว่าจะหวังชนะเราเร็ว ทั้งสองฝ่ายเสียหนักมากนะครับ รัสเซียอาจจะรุกได้บ้าง แต่ก็แลกกับการสูญเสียเยอะ ขณะที่ยูเครนก็ใช้เทคโนโลยีสร้างความเสียหายกลับไปได้เหมือนกัน
งั้นการจะบอกว่าใครกำลังจะชนะหรือแพ้ตอนนี้อาจจะเร็วไปหน่อย ความจริงก็คือทั้งสองฝ่ายกำลังติดอยู่ในสงครามที่มันยืดเยื้อ แล้วก็เสียทรัพยากรหนักมาก
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ภาพขาวดำเลย รัสเซียอาจจะมีทรัพยากรเยอะกว่า แต่ยูเครนก็แสดงให้เห็นว่าปรับตัวเก่ง ใช้เทคโนโลยีได้ฉลาด การสู้รบยังคงเข้มข้น แล้วก็ยังไม่มีใครได้เปรียบแบบเด็ดขาดจริง ๆ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจจะกระทบวงกว้างกว่าเดิมด้วย คือเรื่องความกังวลด้านความมั่นคงในยุโรปที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นจากสถานการณ์ตอนนี้
เครนออกมาว่า รัสเซียอาจจะกำลังใช้วิธี เหมือนทดสอบแนวป้องกันปฏิกิริยาของนาโต้ทางอ้อม โดยการส่งพวกอากาศยานไร้คนขับ โดรน ที่ไม่รู้สัญชาติ บินเข้าใกล้หรือบางทีอาจจะล้ำเข้าน่านฟ้าของประเทศสมาชิกนาโต้ในยุโรปตะวันออกเลย
มีข่าวว่าตรวจเจอโดรนแบบนี้เยอะขึ้นแถวโปแลนด์ เยอรมนี โดยเฉพาะใกล้ๆฐานทัพ หรือพวกโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ทำแบบนี้มันเสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงมาก ๆ ครับ เพราะมันอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุหรือความเข้าใจผิดที่บานปลายได้ ลองคิดดูว่าถ้าระบบป้องกันภัยอัตโนมัติของนาโตเขาตีความว่าโดรนพวกนี้เป็นภัยคุกคาม แล้วยิงสกัดขึ้นมาจริง ๆ สถานการณ์อาจจะลุกลามใหญ่โตเร็วมาก แม้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้ตั้งใจโจมตีก็ได้
แล้วทำไมเขาถึงทำอะไรที่มันเสี่ยงขนาดนั้นล่ะคะ มีแรงจูงใจอะไร
อาจจะเป็นการทดสอบระบบเรดาร์ของนาโต้ก็ได้ครับ ดูว่าเร็วแค่ไหนในการตอบสนอง ความพร้อมโดยรวมเป็นยังไง โดยไม่ต้องเสี่ยงปะทะตรงๆ หรืออาจจะเป็นแค่การส่งสัญญาณทางจิตวิทยา สร้างความตึงเครียด กดดันให้ยุโรปต้องระวังตัวมากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจช่วยยูเครนก็ได้เหมือนกันครับ
ซึ่งเราก็เห็นยุโรปตอบสนองแล้วนะคะ ทั้งเพิ่มระบบป้องกันภัย เพิ่มเที่ยวบินลาดตระเวน แล้วก็ประชุมกันตลอดเลย ทั้งเรื่องช่วยยูเครน เรื่องเสริมความมั่นคงตัวเอง
ครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่ายุโรปเขาก็ตระหนักแล้ว ว่าสงครามมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนอีกต่อไป ถ้าเกิดผิดพลาดหรือคำนวณผิดนิดเดียว เรื่องใหญ่ได้ ความมั่นคงของทั้งทวีปเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆตอนนี้ครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย ดูเหมือนปัจจัยชี้ขาดของสงครามตอนนี้ มันไปไกลกว่าแค่เรื่องใครยึดพื้นที่ได้ หรือใครมีอาวุธดีกว่าแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าจะสรุปภาพใหญ่ ๆ เลยนะ สงครามนี้มันกลายเป็นสงครามแห่งเวลา และก็สงครามแห่งการบั่นทอนทรัพยากรอย่างเต็มรูปแบบแล้ว คำถามสำคัญมันไม่ใช่ว่าใครเก่งกว่าในสนามรบระยะสั้น ๆ แล้วล่ะ แต่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้นานกว่ากัน
ฝั่งรัสเซียก็พยายามยืนด้วยกำลังพลสำรองการผลิตในประเทศเป็นหลัก
ขณะที่ยูเครนต้องยืนด้วยเทคโนโลยี ด้วยข่าวกรอง และที่สำคัญสุดๆ คือ ความต่อเนื่องของการสนับสนุนจากตะวันตก โดยเฉพาะพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศกับโดรนเนี่ย เหมือนเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเลยครับ
นี่คือจุดที่เปราะบาง แล้วก็เป็นจุดชี้ขาดของยูเครนเลยนะคะ ความเร็วในการส่งมอบความช่วยเหลือเลยสำคัญมาก ถ้ามาทันก็พอจะยันไหว แต่ถ้าช้าไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม ผลกระทบมันจะเห็นทันทีเลยที่แนวหน้า ซึ่งรัสเซียก็จะฉวยโอกาสกดดันหนักขึ้น อย่างที่เราเห็นที่โปโกรอสค์ตอนนี้ไงคะ
คำถามมันเลยเปลี่ยนไปจริง ๆ ครับ ไม่ใช่ใครเก่งกว่า แต่เป็นใครอึดกว่า ใครทนได้นานกว่า ฝ่ายหนึ่งทนด้วยทรัพยากรตัวเอง อีกฝ่ายทนด้วยเทคโนโลยี กับการสนับสนุนจากข้างนอก ซึ่งมันก็ยังไม่แน่นอน
และที่สำคัญที่สุดคือผลกระทบกับชีวิตคนธรรมดา ทุกความล่าช้าในการตัดสินใจทางการเมือง ทุกความติดขัดในการส่งของ มันส่งผลโดยตรงกับชีวิตกับความปลอดภัยของประชาชนที่เขาติดอยู่ตรงนั้น
นั่นคือความจริงที่มันซับซ้อนแล้วก็หนักหน่วงของสถานการณ์ตอนนี้ครับ
สรุปแล้วสถานการณ์ณเวลานี้ก็คือสงครามยังคงยืดเยื้อต่อไปนะคะ ยังไม่มีกำหนดเลย ยังไม่มีใครได้เปรียบชัดเจนเป็นการสู้รบที่ทั้งสองฝ่ายเสียทรัพยากรไปเยอะมากจริง ๆ
จุดที่ต้องจับตาใกล้ชิดที่สุดก็คือที่โปโกรฟสกี้นี่แหละครับ ถ้ายูเครนรักษาไว้ได้ แนวรบตะวันออกก็น่าจะยังอยู่ในสภาพตรึงกำลังกันต่อไป แต่ถ้าเสียเมืองนี้ไปจริง ๆ อันนี้อาจจะส่งผลให้ความได้เปรียบในโดเนสก์เปลี่ยนมือ แล้วอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบสงครามในภาพรวมได้เลย
ไม่มีใครบอกได้เป๊ะๆนะคะ แต่ที่ชัดเจนคือสงครามครั้งนี้มันกำลังทดสอบขีดจำกัดความอดทนของทุกฝ่ายจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องทหาร แต่รวมถึงโลจิสติก การเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็เจตจำนงที่จะสู้ต่อ ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วก็การไหลเวียน หรือความติดขัดของความช่วยเหลือจากข้างนอกเนี่ย จะเป็นตัวกำหนดทิศทางสำคัญของสงครามในระยะต่อไปแน่นอนค่ะ
เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงแล้วก็ยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดจริง ๆ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ChanonPodcast มาจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง ChanonPodcast ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจแบบนี้อีกสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ